ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ คลองบางหลวงนะครับคลองบางหลวง นะครับนี่ฝั่งนี้คือ ฝั่งบางกอกใหญ่ เดี๋ยวผมพาไปเดิน นู่นคือฝั่งภาษีเจริญที่ผมจะข้ามไป คือฝั่งบางกอกใหญ่ที่ผมเดินออกเข้าข้ามไปมันไปเจอฝั่งภาษีเจริญ ซึ่งเป็นตลาดน้ำ ฝั่งคลองหลวง เพราะถ้าเกิดสองเขตกันร่วมกันอย่างเช่นว่า เขตบางกอกใหญ่กับเขตภาษีเจริญ ร่วมมือกันเช่น อย่างภาษีเจริญเขามีสินค้าโอท็อปสินค้าของเขามีที่สถานท่องเที่ยวแต่ถ้าเกิดฝั่งบางกอกใหญ่นี้ มาจัด มาทำ ริมเพราะมันอยู่ริมคลองเหมือนกัน มาทำเหมือนว่า เป็น มาทำเป็นเหมือน อะไรมาทำเป็นเหมือนใน บางคลองหลวงคือบางกอกใหญ่มีของดีอะไร เอามาโชว์ผมว่า นักท่องเที่ยว happy นะ แล้วยิ่งใครมีสถานที่ ทำว่างหรือเจ้าของที่เอามาเป็นทำที่เป็นที่จอดรถ ให้ประชาชนที่มาเข้ามาซอย 3เพื่อมาทะลุออกจากนี่เพื่อจะเข้ามาที่จอดรถผมว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดี เงินจะเข้าทั้งสองเขตทั้งเขตภาษีเจริญทั้งไทยบางกอกใหญ่ ถ้าเราทั้งสองเขตร่วมมือกันโดยเฉพาะบางกอกใหญ่ ฝากไปถึงผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่และ สก ของบางกอกใหญ่ และสสของบางกอกใหญ่ และภาษีเจริญนะครับ เอาเรื่องนี้ไปคิดดูนะครับเพราะจะกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนด้วยเพราะฝั่งนู้นคือชุมชน ปลายซอยศักดิ์เจริญซึ่งเป็นชุมชนของฝั่งบางกอกใหญ่ อันนี้ก็มีชุมชนซึ่งเป็นชุมชนของวัดคูหาสวรรค์ ถ้าเราสองชุมชนร่วมมือกัน ต่างคนต่างขายของเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์และจะมีการขี่จักรยานท่องเที่ยว หมายถึง ฝรั่ง ทัวร์ไกด์เขาจะเอาฝรั่งขี่จักรยานมาเพื่อการท่องเที่ยว นะครับที่นี่ การท่องเที่ยวที่ทั้งสองฝั่ง นะครับถ้าบางกอกใหญ่ทำด้วยภาษีเจริญทำด้วยผมว่า perfect นะครับ ผมขอจบแค่นี้นะครับผม